สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกคนทุกท่านนะคะ วันนี้มาดูการทำงานของหัวหน้าจร๊ยจ้านี่สระมุมที่3ต้องมาแล้วนะจ้าวันนี้สระมุมที่3หัวหน้าจร๊ย ลุกวันนี้ลุกทำงานตั้งแต่6 โมงเช้า อ่ะ6 โมงเช้าก่อนด้วยซ้ำนะคะก่อน6 โมงเช้าแหละเพราะว่า หัวหน้าบอกว่าต้องเร่งงานแล้วกลัวจะไม่เสร็จทันทีมงาน6 ล้อเนาะเพราะว่าหัวหน้าจร๊ยวางแผนว่าจะให้เสร็จงาน งาน slope งานแต่งข้างเนี่ยค่ะพร้อมๆกับ ที่เจ้าคุณปู่จะโกยดินตรงนั้นนะคะก็คือให้เสร็จพร้อมกันเลย อันนี้คือหน้างานและการวางแผนของหัวหน้าจร๊ยนะจ๊ะ วันนี้ก็คงจะเก็บข้างฝั่งนี้ให้เสร็จเพราะว่าฝั่งนู้นเสร็จแล้วนะคะนนสองข้างฝั่งนู้นเสร็จแล้ว แล้วก็ฝั่งด้านนู้นก็ได้ครึ่ง แล้ววันนี้น่าจะ ฝั่งนี้ก็โอเคนะคะใกล้เคียงความสำเร็จใกล้มาถึงแล้วค่ะทุกคน นี่แล้วก็เหลือด้านล่างนะคะต้องไปโกย ตรงที่มันเป็นเลนๆ ที่มันเหลือนิดๆหน่อยๆนะคะปรับแต่ง เหวี่ยงใช่ไหมคะเขาใช้ มือแมคโครเนาะหัวหน้าจร๊ยก็จะใช้มือแมคโครเหวี่ยงดิน หัวหน้าจร๊ยเหนื่อยไหมคะสู้ๆนะคะ <laughs> โอ้โห เสร็จงานตรงนี้แล้วจะไปฝั่งไหนแบบไหนอันนี้คือเจ๊พึ่งก็ยังไม่แน่ใจนะจ๊ะ ว่าเราจะไปที่ไหนก่อนลำดับแรกเพราะว่าตามที่ได้ยินแล้วก็ฟังมา มันมีงานอยู่ประมาณ3งานนะคะที่ รอ เราอยู่ แต่ไม่รู้ว่าหัวหน้าจะไปลงสระไหนก่อนนะคะเดี๋ยวเรา ก็ลุ้นไปพร้อมๆกันแล้วกันเนาะ มันมีงานถนน มันมีงาน งานสระงานโคกหนองนาอ่ะมี3งานค่ะทุกคนค่ะก็ อันนี้ก็แล้วแต่ว่าเฮียจะสั่งไปแล้วกันเนาะเราก็ค่อยทำตามแล้วกัน เราก็ค่อยชม การทำงานของหัวหน้าจรอยไปเรื่อยๆหัวหน้าจรอยลงงานไหนเราก็ไปเนาะทุกคนเนาะวันนี้สายโหดจะต้อง เล็ง แนวให้ได้ ให้สวยเหมือนฝั่งโน้นฝั่งโน้นสวยไหมคะ FC คะนู่นน่ะสวยไหม สำหรับสายตาเจ๊พึ่งก็ว่าสวยนะคะ ไม่น่าจะได้รีดนะแต่น่าจะแต่งแบบนั้นเลยก็โอเคนะ อยากให้ FC ได้เห็นภาพบรรยากาศใกล้ๆจังแต่มันไกลมากเลยนะเดี๋ยวก็ซูมให้ดูนั่นน่ะ เห็นไหม ก็โอเคนะทุกคนเนี่ย หัวนะเมื่อวานเก็บมุมดีนะแต่มี เด็กๆเขามาเล่นน่ะ มันเป็นที่สวนสนุกของเด็กๆเลยนะทุกคนค่ะ เนี่ยโอ้ยเจ้าเอ็กนี่เจ้าเอ็กมีปัญหาอะไรหรือเปล่าเนี่ยนั่งนิ่งๆเนี่ยฮะเจ้าเอ็กนี่ โอ้ย เจ้าเอ็กต้องโดนหัวหน้าจรอยแกล้งซะแล้วจะได้กระตือรือร้นนี่ฮะเจ้าเอ็กนี่ ใช่ไหมคะเนาะ โอเคเนาะไร้สังกัดอยู่ด้านล่างนะคะ ไร้สังกัดอยู่ด้านล่าง อ่ะวันนี้เจ้าคุณปู่ยังต้องคอยช่างเหมือนเดิมนะคะทุกคนค่ะไม่รู้ว่าเขาจะเปลี่ยน กรองโซล่าหรือยังไงนี่แหละได้ยินนะคะได้ยินว่ามา ว่าจะเปลี่ยนกรองโซล่าแต่ก็ คอยดูว่าพี่ช่างแจ็คมาแล้วจะทำอะไรบ้างเนาะเดี๋ยวจะเพิ่งจะไปถ่ายให้ดูนะคะตอนที่พี่ช่างแจ็คมา ส่วนทีมงานของเราอามน้อยก็ล้างรถ ทำความสะอาดละ ว่างเขาบอกว่ากินข้าวเสร็จ เขากินข้าวเสร็จแล้วเขาว่างเขาก็ ล้างรถน้องอามน้อยนะคะทุกคนค่ะ ส่วนทีมงานของเราก็นั่งเมาส์มอยซอยเก้ากันอยู่นี่แหละค่ะทุกคนค่ะไปเย้ย
อันนี้ ย่าเนี่ยอันนี้ย่านางไม่ใช่ยอดนางนะยอดนางจริงไปแล้ว
<laughs> ยอดนางเจ๊งไปเลย
ตังเขาก็ระเฮย
<laughs> ยอดนางเจ๊งไปแล้ว อันนี้ย่านาง โอ้โห
ตังเขาก็ระเฮย
ยอดนางนี่คืออะไรเนาะ
ยอดนางนะ
คืออะไร
เอา
ร้านคาราโอเกะ
ไม่ใช่
อ๋อเหรอ
อาราเบอร์เดิมเลยอาราเบอร์
ร้านเหล้านี่แหละ
เออ เจ๊พึ่งใช้ปลาเย้ย
เหล้าแล้วก็ร้องเพลง
<laughs> จำใบยานาง
เอาอ่ะ
จะแกงอ่ะแกง เขาเรียกว่าอะไรแกงเปิดจะแกงเปิดให้ทีมงาน
แกงใบย่านางเลยเนาะ
อ๋อจ้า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 
งั้นจะจำใบย่านางทำไม
โอ้ย ป๋านี่
เดี๋ยวเราตะวันทีเดียวใกล้ๆ
<laughs> ยังไม่ได้เก็บของ ว่าฉันจะมาดิฉันก็จะเกงโอ
คนได้มาจุ่มพระเองที่มันมาต่าง
เอ๊ะแย่บ้านเจียนถึงพี่ยา แต่แกไอ้หมดสักทีโอ้มันแน่นเลยรถขึ้นจนนัวตั้งแต่
ปีไงไปไงอ่ะมัดดำดำ โอ้แดง
เนี่ย ดูอ่ะคุณไปเข้าเลยดูอ่ะรถเหยียบแน่น
สวัสดีท่านชายกี่เฮาเองยังกี่เฮาเองยังกลัวเลย สวัสดีท่านชาย
อ๋อป้าบุญรอด
ดีแล้วที่ท่านชายมาถ้างั้นนะหัวหน้าจรวดงานไม่เดินหรอก
ป้าบุญรอดจะมากันยังไง
<laughs> สงสัยนะ ถ้าท่านไม่มางานไม่เดินหรอกยะใหญ่กี่แบบทั่วเลยใหญ่
เจ้าเอ๊ะ นิ่ม
สงสัยคุณโรดเอไหน
ๆไม่มีที่จะยืนนะ นี่
ไปใกล้อย่าไปใกล้อย่าไปใกล้คนแก่ฉัน
จะเดินอะไรมาจะปิดขนาดนั้น
อย่าไปใกล้อย่าไปใกล้ คนแก่กำลังตั้งใจอยู่
เดี๋ยวนี้จำไม่ถูกมันหลบลี้หลบลี้หลบลี้ กดไว้แล้วก็บอกฟัง
ลบไปลบมา
ทำยังไงให้โต๊ะโยก
ดีแล้วเตาอ่ะ
เออแกข้างชับรถไม่โมย
หลุดไหม
โอ้ย แต่แกชับโยแมคโคร
วันโวนะ
เจ้าวอลโวโม
วันโวนี่ข้านะเท่าแก่นายจริง คนเริ่ม
เออ เรือรถเธอการเกิดได้ก็มันยิงเพราะเอง ตัวแกมาเพื่อน้ำมาแล้วมันเครียดแล้วไม่ถอแกเครียดแต่เด้อ
เนี่ยเอ้ยบัวสรวงทางแน่ๆเลยก็ดาวต้อง ได้รู้
อะไรอยากแกมีเมียนเอแต่มานี่เองเมียนเอแต่เอง
เออบันทาเอ้ย
ก็แต่ต้มห
ขัดได้
ที่ก็แม่นู่นแต่ดมท้ายแต่ระบุนะ
โอ้จะดูแกไปยังก็บ้านเรื่องบอก
โอเคค่ะเจ๊พึ่งก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ แล้วค่อยเจอกันคลิปหน้านะ
บัด เขา
ว่าเลขพร้อมกัน
คะสวัสดีค่ะ